แต่เมื่อตอนเย็นเห็นมีหนุ่มมาหาน้องเขาอยู่นะครับ
เฮ้ยอะ
อ๋อเขาเคยกับหนูเป็นเพื่อนครับ
แล้วเขามาหาไหม
แต่เขามารอเป็นชั่วโมงเลยนะ
อุ๊ย
อุ๊ยมีใจ
วาย
มีใจคุณลูกมีใจคิดไว้
อ๋อเขาเหม่อครับ
ไม่เหม่อผมลองเช็คเขาแล้ว
อุ๊ยอย่าหาทางออกแบบนี้ก้อน อันนี้คือเราตั้งปาร์ตี้ช่วยเหลือก้อนนะไอเสเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อครับ
นี่เสพี่มาเลย เสผิดจุดประสงค์กัน แต่ความจริงเราควรจะต้องบอกไอซิกเว้ย
ไหนสิกอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้น่าจะลงไปแล้วมั้ง
อยู่ไหน
มันลงไปแล้วหรือเปล่า ไอ้นี่ไงซิกนี่ไงซิก
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอสิกละ
ไอซิก เองรู้ป่าวว่าความจริงเพลงเนี่ยที่เองร้องอ่ะ MV จะสมบูรณ์อ่ะก็ต่อเมื่อมันเป็น MV ของใครรู้ป่ะ
ของใครครับ
ด้วงกับโจ๊ก
ว้
วาย
ว้ายจริง คือพอพี่ฟังนะเว้ยพี่ฟังเสร็จปุ๊บอะความรู้สึกแรกอะฉุดขึ้นมาเป็นมันเลยอะ มีกล่องวิ่งแกงอ่ะเปล่า
จริงครับจริง
ไม่แต่เพลงของด้วงกับโจ๊กก็มีแล้วนะพี่ที่เป็นพระเอกกับนางเอก MV อ่ะก่อนหน้านี้มันมีแล้วเพลงอะ
ไม่ใช่อันนั้นมันมันไม่ได้คู่กัน แต่มันเป็นเพื่อนกัน มันเป็นเพื่อนไงเข้าใจป่ะ friendship ป่ะ friendship ป่ะ
เป็นเพื่อนที่โคตร
ใช่
อ่า
เป็น friendship ที่อยากจะฝังชิปป่ะ อยากจะฝังชิป
เตรียมหัวแตกแล้วนะอันนั้นนะ
นะครับนะ
ว่าไง
อาซอฝากมาบอกว่าอยากเป็นเด็กไว้อ้อนคนแก่แต่คนแก่ไม่อยู่ให้อ้อน ถ้าจะให้อ้อนเดี๋ยวออกเวรมาอ้อนเลยครับซอฝากมาบอกจากอู่
เอา อย่าพึ่งเลยทำงานอยู่ เรื่องรักเอาไว้ก่อน เรื่องรักไว้จบลงบนเตียง
เอ้ยอะฮะ
ไอ้ก้อน
โอเคครับ
ทำดีต้องชมเชย วันนี้มึงทำได้ดีมาก ช่วงนี้มึงทำดีมากไอ้หนู
โอ้ขอบคุณครับ
พี่จะให้รางวัลมึง
เหมือนสักครู่นะคะ
พี่จะให้รางวัลมึง
ครับ
ด้วยการ เอางี้ มึงอยากได้อะไรไหม
อืม
อาจจะบอกให้ไปหาเอง
เลยครับ อ่า
ไม่คุณลูกเพิ่งได้ตอนออกเกตออกไงเพิ่งได้มีดไปไง
ใช่ครับใช่
แต่ช่วงนี้ทำดีมาก อันนี้ชมเชย แล้วก็
ขอบคุณครับ
ดีใจที่มึงเปลี่ยน กลับมาน่ารักเหมือนเดิม เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เออหนูดีใจเหรอครับ
อ๋อดีใจเหรอ
เป็นบังต่อไป
แล้วเป็นบังอยู่หรือเปล่า
มันกลับมาเป็นบังอีกแล้วนะ
เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วอันนี้เราไปกับพวกป้าเอวาปะเนี่ย ป้าเอวาพี่มิวสิกปะเนี่ย
เออไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปเหรอ อ๋อส่วนมากไปเองใช่ไหม ไม่ได้ไปพอ อ๋อแล้วแฟนเราอยู่แก๊งไหนนะ
ไม่มีแฟนครับ
อ้าวเลิกคุยกันแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เสียใจด้วยไอ้หนู วันหลังหาผัวอย่าหาต่างประเทศนะ
<laughs> ไอ้ที่โพซิตี้ใจร้ายอะครับ
ขำ
ใช่เหรอ
ใช่ครับที่โพซิตี้ใจร้ายมาก
เองลองเปิดใจดูสิ
ให้คุณลุงไปสิเมื่อวานอะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
เมื่อวานนะครับผมไปจีบคนหนึ่งมาเขาบอกหนูแค่ว่าเป็นเพื่อนกันก็พอแล้วครับ
แล้วหนูตอบเขาไปว่า
ไม่ได้เหรอครับ
แล้วมันมีนี่ทำไมเราไม่แบบแพ็คสามไปเลยอ่ะจริงไหมล่ะเพราะมันก็มีเคยแบบ เคยมีคนชอบเราหนีใช่ไหมล่ะ
ใช่เหรอครับ
ที่อยู่อะไรนะที่อยู่นี่อยู่เหมือนเนี่ยอยู่เหมือน JK เหมือนไงเนี่ย
ชื่อเนิร์กอะเนาะ
ใช่ปะ เนี่ยแพ็คสามไปเลย
ก็ไม่ได้เจอตาเนิร์กแล้วอะครับ
ทำไมอะ
ไม่รู้เลยครับ
ไปหาสิ เดี๋ยวพี่มิวสิกพาไป
โอ้ ทำงานครับนะ อยู่นี่ดีกว่าครับ
เบบี้บังก้อน สักหน่อยไหม
อยากไปไหม
หนูคิดว่า กลัวเพื่อนไม่อยากเจอครับ
คิดเอง ทำไมไม่เอาสเต็ปป้าเอวาไปใช้ล่ะ ไปแอบมองไง ใช่ปะล่ะ แบบแอบมองไงแอบมองอะ ลองดูดิ นี่ความจริงมิวสิกผิดพลาดนะเนี่ยเราแบบ เราทำงานบกพร่องนะสิก
ครับนะ
เราไม่ใส่คู่ก้อนลงไปได้ไงอะ
ไม่คู่ของก้อนจบลงแล้วไงนะ ช่วงนี้แบบว่าลูกหนูก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนเลยมาเป็นบังที่นี่แทนใช่ แล้วเมื่อวานเขาอกหักหนูก็เลยบอกว่าถ้ามันรักเดียวไม่ได้ก็เป็นบังไปเลยลูกไปให้สุด
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ถูก
แต่เมื่อตอนเย็นเห็นมีหนุ่มมาหาน้องเขาอยู่นะครับ
เฮ้ยอะ
ไอ้
ก้อน
กุลไว้
ใครลูก
ใช่เขานามสกุลไว้
บอกมามีมา
อ๋อ คนนั้นแหละครับ
อ้าวแล้วไหนเขาบอกเป็นเพื่อนนะลูก
อ๋อเขาเคยกับหนูเป็นเพื่อนครับ
แต่เขามารอเป็นชั่วโมงเลยนะ
อุ๊ย
อุ๊ยมีใจ
วาย
มีใจคุณลูกมีใจคิดไว้
อ๋อเขาเบอร์ครับ
อ่ะ
อ้าว
ไม่เหม่อผมลองเช็คเขาแล้ว
อุ๊ยอย่าหาทางออกแบบนี้ก้อน เขามารอก็คือเขามารอไอ้หนู
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาครับ
เดี๋ยวเขามา
คือเขาจะมาตอนนี้เหรอ
เนี่ยครับ เมื่อตอนเย็นนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาเขาก็เหมือยาวยาวไปเลยครับ
เอาละพี่ริชาร์ดพรุ่งนี้ลูกหนู move on เป็นวงกลมเลยนะบอกก่อน
อืม
วน
คือ
อยู่นั่น
เขายืนนิ่งๆเหมือนเหม่อแต่พอเข้าไปถามเขาอยู่
น่า
เขาน่าจะเหม่อเฉพาะกับบางคนหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้เจ็บ
เดี๋ยว
โอ้ย
อันนี้คือเราตั้งปาร์ตี้ช่วยเหลือก้อนนะไอเสเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อครับ
นี่เสพี่มาเลย เสผิดจุดประสงค์กัน
ไม่นะ คือพี่ชาร์ดเขาจะสื่อว่าที่เขาแบบบอกก้อนว่าเหม่อเขาอาจจะดูพฤติกรรมก้อนหรือเปล่าแบบมีระหว่างนั้นแบบมีใครมาหาหรือแบบก้อนไปน่ารักไปแอลหนุ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ย อนาคตอาจจะเปลี่ยนสถานะไงคุณลูก
เออก็จริง
มโนไว้มโนไว้คุณลูก
เอาละเข้าไปคุยข้างในดีกว่า ก่อนที่เราจะถูกต้องปรับตัวเอง
ไม่เคย
ซิกบอกเธอให้พอแล้วพอแล้วพอ
เราก็เปรียบเสมือนศาลพระภูมินั่นแหละพี่
เอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ไปอีกเหรอม็อก
ไม่รู้เสร็จหรือยังครับ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เนี่ยรออยู่ครับ
มาช้ามากครับ
นี่พี่นายดูผม
เราตัวจอย
บ้านแบบ
ไอแปน
ของเก็บกระเป๋าหลายรอบแล้ว
ทำงานได้ไหมเนี่ยแปน ไอเด็กเวน
ทำได้ป้าอีกคนนึงสล็อตเลยนะคะ
18ครับพายุ
พายุทอร์นาโด อันนี้เข้าแก๊งอะไรอ่ะ
เข้าซิกซิกครับ
เข้าซิกซิก แม่ง แก๊งนี้นี่ด้วยลำบากนะเว้ย
อยากเล่นครับอยากเล่น
ไม่มีกาชานะเว้ยฝ่ามือนะทาสเลยนะ
แป๊บนึงนะครับผมเช็ค
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.